สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่มหาเทวาลัยพระพิฆเนศปางมหาราชาจังหวัดสมุทรปราการ เมื่อมาถึงด้านหน้าจะมีเจ้าหน้าที่แนะนำของไหว้ให้ค่ะ เลือกของไหว้ได้แล้วเข้ามาไหว้ด้านในได้เลยค่ะ โดยเราจะสวดด้านล่างก่อนนะคะ แล้วขึ้นไปทำพิธีด้านบน จะมีพราหมณ์พาเราทำพิธีให้ค่ะ ตอนขอพรแนะนำให้ขอพรเพียงหนึ่งข้อนะคะ เพื่อให้สารที่เราขอไปถึงองค์พ่อโดยเร็วนะคะ ขอพรแล้วอย่าลืมมากระซิบหูพี่หนูอีกรอบนะคะ อย่าลืมเข้ามาไหว้พระศิวะกับพระแม่กันด้วยนะคะ และที่นี่ยังมีท้าวเวสสุวรรณด้วยนะคะ เข้ามาด้านในมาขอโชค ขอลาภ ขอเบิกทรัพย์จากพ่อปู่แม่ย่ากันนะคะ มากวาดเงินเข้ากระเป๋าก่อนกลับบ้านกันค่ะ หากเราไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ที่ตรงนี้มีเจ้าหน้าที่เขาคอยแนะนำให้ค่ะ ถามดูได้เลย มาร่วมสร้างพ่อองค์ดำแสนสิริจันทรากันด้วยนะคะ และที่ห้ามพลาดเลย เราต้องมาลุ้นหวยกันค่ะ มาเสริมพลังโดยการมาสวดพระคาถามหาจักรพรรดิด้วยนะคะ จบคลิปแล้วขอให้ทุกท่านได้รับโชคลาภให้เงินทองไหลมาเทมา เมื่อได้รับแล้วอย่าลืมเข้ามาไหว้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ